วิธีประกอบเก้าอี้ Rockwood รุ่น RW สองห้าหกแปด นำขามาประกอบกับลูกล้อ นำโช้คมาประกอบกับชุดขา นำเบาะกับแขนมาประกอบเข้ากัน ทำการขันน็อตให้แน่น นำแป้นผีเสื้อหรือตัวปรับโช้คนำมาประกอบกับเบาะ นำเบาะมาประกอบเข้ากับชุดขา นำพนักพิงมาประกอบเข้ากับชุดแขน ทำการหมุนน็อตให้แน่น เสร็จแล้วนำพนักพิงศีรษะมาประกอบกับพนักพิงหลัง นำที่ปิดรูมาใส่